สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้คอมมูเตอร์เข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นปี 2012 นะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 คันนี้แต่งเต็มระบบแอร์ไมโครบัสเลยนะฮะ ก็ดูรถกันได้ที่ห้วยแถลงนะจังหวัดโคราชนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้สำหรับท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็แวะเวียนไปชมได้ ก็ภายในก็แต่ง VIP เต็มระบบเครื่องเสียงแอร์ไมโครบัสแอร์เย็นๆ รถคันนี้ไม่มีชนนะฮะฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับเลย การันตีหน้าหลังเดิมเครื่องดี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะก็ราคาขายอยู่ที่ 550,000 บาทครับผมซื้อสดซื้อผ่อน นะฮะก็ลองโทรหากิ้งก้างหาผมกันได้เลยนะฮะรถก็เดิมบางมากเลยคันนี้ สำหรับท่านใดมองหารถไว้ใช้งาน คันนี้ผมแนะนำเลยใช้วิ่งทัวร์ใช้ส่วนตัวนะเหมาะมากเลยนะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายรถตู้เข้าใหม่กันเรื่อยๆนะฮะ ก็กดกระดิ่งติดตามไว้สำหรับท่านใดมองหารถ นะถ้าถูกใจเดี๋ยวมันจะไปเด้งอยู่หน้า YouTube ของท่าน พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ